โจทย์ข้อนี้ เรื่องของอัตราเร็วนะครับ ลองดูโจทย์นะฮะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บอกว่าปั่นจักรยานขาขึ้น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขาลง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลโจทย์แค่นี้ก่อน แสดงว่าขาขึ้นเนี่ยเขาปั่นได้ความเร็วช้ากว่าขาลงเนี่ยเท่าตัวถูกไหม หรือพูดง่ายๆคือ ความเร็วขาลงเนี่ยเร็วกว่าขาขึ้นเท่าตัว 60 กับ 30 เนี่ยโอเคนะครับ และสิ่งที่โจทย์กำหนดต่อมาก็คือระยะทางที่ปั่นขึ้นเขาและลงเขามีอัตราส่วนเท่ากับ2ต่อ1ตามลำดับ อันนี้บอกอะไรอีกรู้ปะ บอกว่าระยะทางขาขึ้นเนี่ยมากกว่าขาลง 2 เท่า เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้ความเร็วต่ำกว่า 2 เท่า ระยะทางก็มากกว่า 2 เท่านะฮะ เพราะฉะนั้นพูดเป็นภาษาคนเลยก็คือว่า ถ้าในระยะทาง ไม่ใช่ในจากโจทย์จากที่โจทย์กำหนดเนี่ยนะครับเขาปั่นจักรยานขาขึ้นเนี่ยในเวลาที่เท่ากันเนี่ยเขาจะใช้เวลาเขาจะ คนปั่นขาลงเนี่ยจะได้ระยะทางมากกว่า 4 เท่า ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอ่ะทีนี้โจทย์ถามว่าแล้วความเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยก็รวมกันนะครับ จากโจทย์ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ถูกปะทีนี้ขาขึ้นครับ ขาขึ้นอัตราเร็วคือ 30 เท่ากับ s ส่วน t นะฮะแต่เดี๋ยวนะผมจะไม่ใช้ s เดียวเพราะว่าเขาบอกว่าขาขึ้นเนี่ย2ต่อ1ถูกปะเพราะนั้นผมก็จะบอกว่ามันเป็น 2s ต่อ 1s เลยโอเคไหมครับ ระยะทางขาขึ้น 2 เท่าของขาลงถูกไหมฮะ2ต่อ1และขาลงครับขาลงก็คือ 60 อันนี้เป็น 2s เนาะ60 เท่ากับ s ส่วน t โอเค อันนี้คืออัตราเร็วครับ ปรากฏว่าณตอนนี้ครับ เราได้ระยะทางรวมเท่าไหร่ครับ ระยะทางนะฮะระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย 2s บวกกับ s เนี่ยเท่ากับ 3s อันนี้คือระยะทางรวมนะ เพราะว่าเราจะหาเฉลี่ยทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาก็คือเราก็ต้องรู้ว่าอ้าวแล้วเวลามันใช้เวลาไปเท่าไหร่ ก็หา t ครับ แก้สมการเพื่อหา t นะครับ จากสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 สมการที่ 1 พบว่า t เนี่ยเท่ากับ 2s ส่วน 30 หรือ s ส่วน 15 โอเคป่ะ และจากสมการที่2เนี่ย t ก็เท่ากับ s ส่วน 60 โอเคป่ะ สิ่งที่เราอยากจะรู้คือเวลามันใช้ไปเท่าไหร่ เอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 ครับ s ส่วน 15 บวกกับ s ส่วน 60 ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 5s ส่วน 60 หรือ s ส่วน 12 โอเคป่ะ สิ่งที่เราพบตอนนี้ต้องแปลนะ ต้องแปล s แป๊บหนึ่งนะครูเขียน s ใหม่ s ส่วน 12 นะครับ s ส่วน 12 โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องแปลก็คือเราใช้เวลาทั้งสิ้น s ส่วน 12 นะครับ ตอนนี้นะเวลาคือ s ส่วน 12 นะครับ ระยะทางมีเท่าไหร่ ระยะทาง เมื่อกี้เท่าไหร่ ระยะทาง นี่ไง 3s นะครับ 3s 3s ก็เลยอยากจะรู้ว่า อ้าว ระยะทาง 3s เวลา s ส่วน 12 เนี่ย อัตราเร็วที่ใช้เท่าไหร่ครับ 3s ส่วนด้วย s ส่วน 12 เกิดอะไรขึ้นครับ 3s คูณด้วย 12 ส่วน s นะครับ แล้ว s ก็ตัด s คำตอบก็คือ 36 แปลว่า <coughs> ระยะทาง ที่โจทย์ข้อมูลทั้งหมดที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยนะครับคำตอบก็คือ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง